สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
หัวออกมาปานงูกินของ
ซี สาวน้อย ไอเดี๋ยวมาชม กิจกรรมหลังบ้านครับความสุขความสนุกความเฮฮาความอบอุ่นรวมอยู่ที่นี่นะครับ
เวลาเตรียมตัวแล้วเราก็ว่า ไปอาบน้ำ
ได้
วันนี้
ก็จะรับเป็นกันไปเก็บเห็ดมาแต่บ้าน มาแต่บ้านแห ก็ไปใส่หมอง
พี่เด็กคู่อยู่นี่
ไม่ไกลออกฉากไหน
ไอ้ล่ำเป็นเล่าไอ้จะล่ำเป็นไทย ทำไมลูกอิงล่องล่องขึ้นให้แม่แก้มฟังดู
ละอายเอ๋ยน้องมีฮักแน่นแน่นบ่เป็นได้ อายเยาอ่านคารมมา
วาน
นั่นหวาน
วานวาน
วานวาน
อายเยาอ่านคารมมาหยอกใจ
เออ
และยานตะวันปากหมอ แม่นมาลอ ให้มน ตาย
เออไอ้ล่ำเป็นเล่าจะล่ำเป็นไทย
คนลูกบ่
ไอ้มดตาย
คนลูกบ่
ฮะ บ่อันนี้หมายว่ามันฟังแล้วมันอันนี้
มันบ่แปลงแถว
บ่แป๊ก
อันนี้แยกนี้บ่มันคนลุกเลย
<laughs>
มันบ่แปลงแล้ว
ผู้ลูกกับจอใส่ผู้แม่ ผู้ลูกจอใส่แม่ผู้แม่หันหนี
เพิ่นสิให้แม่ซึ้งด้วยนะ
เออสิสิลองให้แม่ซึ่ง
อยู่แต่ว่าอันบางอย่างมันกับซึ่งบ่ได้เด้
ตอนแรกแม่ก็ซึ้งอยู่แต่พอหลังๆซึ้งครับ ตอนแรกจังหวะหายใจออกซึ้งอยู่นะ
กันเลยไหลสิ
บ่เสียมาพิสูจน์จริง ไม่เอาด้วย
ไปสิพิสูจน์กิน
เข้าใจอยู่ได้เนี่ยเพิ่นร้องเพลงอยู่เทิงเวทีอะ ซุ้มอยู่ทางล่างเพิ่น
คนมาแล้วมาแล้ว
เพิ่นการเพิ่นการ
ปะนาง ปะนางเห็นแม่แก้มมาแต่ละเทือก็ได้ยินแต่เสียงหัว
อืมบ่ได้บ่บ่เคยได้ยินเสียงลั่นบักเทีย
มันก็ได้ยินเสียงลำจากเทือจนได้ถาม แม่แก้มเพิ่นลำเป็นบ่ <laughs>
บ่รับเป็นแล้วจะเป็นหมอลำบ่เนาะ
ก็เลยได้ลำให้ฟังซะเมื่อกี้
บ้าบ่เป็นหมอลำได้ย้อนใส่เบ็ดเด่น
โอ้ย
บ่ใส่เบ็ดเก่งบ่
บ่ต้องถามปะนางว่าปะนางเบิ่งเป็นบ่
บ่ใส่เบ็ดเก่ง
<laughs> ต่อ บ่ถ้าปะนางฮู้จักผู้ใดนี่แปลกแห้งเลย ย่างเข้ามานี่ไผนี่ ผู้ใดนี่
เมื่อนั้นบ่ฮู้ฮอดพออยู่อันถามเอง เดี๋ยวบ่ฮู้ใส่
เจ้าดังบ่ดังเนาะ ฮะเจ้าดังบ่ดังเมื่อคืนนี่ประวันยางไปนะสวัสดีครับป้านาง
ป้านาง
ป้าป้าวันกันป้าวันป้าวัน ป้าวัน
เราจะบอกประวัติกู
เจ้าจำได้ปะ
จำได้
ไม่แบบ
เจ้ากับปะนาง ใครเป็นพี่เป็นน้องกัน
น่ะ
อันบอกว่าปะนางเป็นน้องน้องน้องเขาสีเท่าใดเนี่ยถึงมาถาม
มานั่งเหมือนว่าเขาได้ป
มีจะได้เป็นบทแม่พระเอก ต้องแบบกระซ้ำนางเอกเรียกแม่พระเอกนะ
เขาเขียนบทบทให้แสดงนี่คือมีแต่บทโศก แต่ว่าตีบทแตก
คนที่โศกได้อยู่ที่นี่
กันในหัวแล้วกันไหลกับซ่อมบ่เปลี่ยนดิ จะในอึบไปเขาบอกว่าอึบไป
หรือบ่อยู่
อึบบ่
อึบอึบอะไรอึบ
มันชื่อแบบยังไง
ของคนหัวเป็นคนแห้ง
ต้องเอาประวันกับสเกาวเดือนเป็นหัวแข่งกัน
เออ
เออ
อันนี้คู่ไหนเป็นคู่ต่อวะ
คู่หมอน
ว่าเรา
หาหาทางออกบ่พอ
ความรู้สึกได้ไปจับปั๊บ
เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้
เขาว่าพื้นเจ้า
ไปนี่อยู่
เอา
ไปจาม
เอามาแล้วบ่ กำลังเขาเขากำลังเว้าพื้นเลยนี่ว่า ไอ้อิหยังเกาะ
ห้องน้ำคนบ่ลง
ห้องน้ำอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ผู้บ่บ่าวโทษต้องเอาอัตภานไว้ไปยาใส่นี่เนี่ย
ปันนั่นมาถามแต่เงินใครเฮ็ดห้องน้ำเนี่ยพี่น้อง
สงสัยบ่าวโทษเอาผู้สาวมาแล้วผ่านไว้ไปยาเสียไว้
ถามแต่เงินใครเฮ็ดห้องน้ำแต่ว่าไอ้ห้องน้ำให้มาแก้บ่มาจักเถื่อ
เห็ดกับแพงก็เขา
เออ
บ่าวโทษผมว่าบ่าวโทษได้พี่น้องแกล้งผมเด้อ พระผู้สาวมาเลยเอากระดาษทิชชู่หรือผ่านไว้เพื่อใส่เสียงไว้
ไอ้ไอ้ไอ้
ท่านเป็นเม่น
ไอ้กดกดอันนั้นเนี่ย กดน้ำน่ะ กดปุ๊บมันบ่เด้งขึ้นเด้น้ำมันก็ไหลอยู่ตลอดเพิ่นว่าจะได้หูบ่ ไปนั่งพิงฝามันฝามันไปค้ำเพิ่นว่า
เราซื้อของ
ไปมันอยู่ไอ้ชุดของมันเบิ่งก่อน
แต่ว่ามันเป็นปัญหาโดนละเด้
จนว่าผมเอาเสียเอาป้ายไปปิด ปิดไว้หมองหันนะ
เขาก็ได้
กด กดเสร็จสำรวจด้วยมันเด้งหรือเปล่า
เอากูมาหาเพราะ
มันมีบ่าว
มันหามาเลย
ครับเรา
เอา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 
ตอนนี้เราเพิ่งหาลูกครับพี่น้องเลย คนนะครับมึงมึง
โอ้
บ่าวโทษในคลิปไลฟ์
เอาสรุปที่ไม่เฮ็ดเมื่อไหร่
เออสรุปสรุปสรุป สรุปนี่
อันคันว่าเอาน้ำกดบ่ลงเขาบ่หันไปเขาเลยนะ
น่านเห็นบ่
แค่นี้ก็ถามเลยได้ว่าห้องน้ำเป็นจะได้ก่อนจะไปเขา
เมื่อนั่นไอ้น้ำถังน่ะแม่ถังถังปั่นใส่ไว้จนเต็มเลยน้ำถังนั่นน่ะ แล้วมีคนไปเข่าบ่นี่เขาก็กดเป็นบ่กดแล้วเขาก็ย่างออกมา สรุปแล้วเมื่อนั้นน้ำถังที่ปั่นไว้เมิด พอมันไหลอยู่พุ่นตลอด มันบ่มันบ่เด้ง ปั๊มมันก็ทำงานตลอด จากประมาณ ห้าทุ่มจนฮอดตีสี่มื้อนั้นที่ แม่หน่อยกลับมานั่นล่ะว่าน้ำหมด
คอยไปถามเจ้า
เออพอ
เจ้าร้อนนั่น
พออาชิตาก็ว่าปั๊มมันคือดังอยู่บ่หยุดเพิ่นว่าก็ย่างหาที่ละบัดนี้โอ้ยท่อแตกบ่น้อคิดว่าที่ไหนได้พุ่น อยู่ในห้องน้ำ
เออนึกว่าไม่ใช่ช่างเราลืมใส่ครับ
บัดนี้สิแก้จั่งใดบัดนี้พ่อสร้าง
บ่เพิ่นสิเปลี่ยนตัวใหม่ให้
มามาเลยรอบหนึ่ง
เพิ่นสิเปลี่ยนตัวใหม่ให้ตัว
มือว่าบ่มันมีคนมาวางระเบิดดุน่ะนะ
โอ้
เมื่อวานนี้
นี่บางโทษเลยละมักเอามาไอเอาไผ่มากับบูฮูยับคำมือขึ้น
เมื่อวานนี่ก็แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าห้องน้ำตัวนั้นมันเข้าได้บ่ได้
ถ้าผู้สาวมาเลยกับมี กระดาษทิชชู่ผ้าอนามัยกับบ่เก็บออก
นั่น เขาบอกว่าอย่าอย่าไปหาบุคคลรับผิดชอบแทน
เออ
เอออย่าไปหาบุคคลที่สาม
แม่นคนที่โทรศัพท์เจ้านี่บ่แม่นคนเดียวกันบ่สิมานั่น
อย่าไปพาดพิง
อะไรถ้ามันเปลี่ยนหัวมันสามารถเปลี่ยนได้บ่
เปลี่ยนได้อยู่
เสียเงินบ่
เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยเสียเพิ่มบ่หรือจังใด
อ๋อสิเสียเพิ่มได้จังได
ตามบ่ผิดเนาะ
ยังบ่ได้ตรวจรับงานอยู่
มีบางโทษเราคือแข้งพี่น้องเราได้คลิปหลายคลิปเราแต่ละคลิปเป็นแสนวิวเลยครับพี่
มัน
บุแกล้งอีหลีได้เมื่อวานเจอแจ็คพอต
น้องวันนี้
กดลงงงเลยจี
แม่งูเหลือมเต็มอันโหเลย กดลงงงอยู่ตัวบักใหญ่เข้าแขน
แล้วมีรอบหนึ่งบ่าวโทนออกจากห้องน้ำบ่ได้
เป็นอย่าง
กำลังเข้าห้องน้ำลูกน้องเพิ่นมาตัดไฟไหม
ปิงมันบ่อันน่ะ
ลูกน้องเพิ่นสิมาเบิ่งห้องน้ำไหม
ลูกน้องมันมาตัดไป
ปั๊มก็ใส่บ่ได้บัดนี้น้ำก็สีดบ่ออก ห้องอยู่ข้างในไปปรับไปคืน <laughs> ข้างในถังน้ำก็บ่มีสำรองไว้
ต้องหา
<laughs> นั่งเล่นอยู่หันแล้ว
ต้องหาทางน้ำ
บ่บ่พันยางมาถามอยู่ว่าไผอยู่ในห้องน้ำประตู
ผม
เออ
ไว้อะนะก็ได้
บาโทน
ออกจากห้องน้ำบ่ได้เพิ่นยังคุยกันเฉยอยู่ไหม
บ่เป็นเฮ็ดอย่างอย่างอื่นอยู่บ่
โอ้ยโผดโผ หัวหน้าสร้างนี่บ่ธรรมดาได้พี่น้องนี่เบิ่งไว้นี่นี่นะบ่ต้องเบิ่งหน้าครับเพราะว่าหน้าตาแบบนี้มีหลายให้เบิ่งพุงครับน่ะ
มีอะไร
เป็นเอกลักษณ์
ผมพูดไปก่อน
เบิ่งพุงไปก่อน แต่พุงยืนออกมาแสดงว่าตัวจริง
ผมพูดไปก่อน นี่กับทำไมครับดูนี่
เมื่อวานนี่อันนั้นมาอันหมวดอังเปามาเมื่อวานเขาไปอาบน้ำอยู่หันแล้วเขาไปวางระเบิดไว้ที่ว่ามันกดบ่ลงอะนะ
แม่น มันกดบ่ลงเขา
นั่น
หลังจากที่สร้างมาแล้วได้พอสร้าง
กันนี้
นั่นสร้างมาแล้วสร้างกลับ
หลังจากที่สร้างมาแล้วได้บัดนี้หมวดเด็กน้อยคนนั้นมา
ปัญหามันอยู่นั่นแหละสปริงมันไม่ดีดมันบีบมันบีบผม
บอกว่าสิ่งที่นี่ปรับฝุ่นเรามันเยอะหรือเปล่าว่าถ้ามันไอ้นี่เรามันจะไม่ค่อยค่อยค่อยดี
มันมันบีบกัน เออ
ข่อย
มัน
แต่
ก็เลยบ่มั่นใจห้องน้ำทั้งนั้นข่อยบ่ไปเขาเพราะเทื่อตั้งแต่
บี้แล้วมันขัดอย่างเงี้ย
แต่ช่างให้ให้คำตอบว่าควรไปนั่งรถจริง
เฮ็ดมา
มัน
สร้างว่าไปพิงฝามันฝามันไปไป
มันเคลื่อน
ไปเคลื่อนแล้วไปทับมันเห็นเห็นมันบ่ดีดขึ้นพุ่นว่า
ไหน
เราลองขยับเมืองเมือง
บริพิงมาที่นี่
เพราะว่ามันเป็นน้ำสปริงเปลี่ยนสามารถเปลี่ยน
ก่อน
บ่บ่ได้พิง
ใหม่ได้ก็เปลี่ยน
บ่แม่น
บ่ได้พิงก็เป็น
ปุ่มปุ่มมันน่ะปุ่มกดน่ะมันอยู่ในฝาอยู่แล้วฝามันสิเคลื่อนไปจังไดมันก็ตามไป
โบเดอร์มันจะถึงหลอกมันมันจะสวมกันพอดีเป๊ะตำแหน่งมันจะ
บ่ได้
โอ้ยไผเขาสิไปเต้นดิสโก้อยู่ในหันไปเข้าห้องน้ำมันจังสิเคลื่อนปานนั้นอยู่นี่
พอดีถ้าเราสไลด์ นี่บาโทษเนี่ยพี่ พี่อันตรพันธ์
โอ้ยผมเข้าห้องนี่ผมนั่งพิงอยู่สี่ตัว
พูด โอ้ถ้าหลับได้ฉันบอกได้เห็นแต่เลย
มันยังมันยังกดลงปกติ
ห้องไหน
ห้อง
ห้องแรกนี่
เออห้องแรกนั่งที่อยู่สิ
ห้องสองผมนั่งจังสี่ มันก็ยังกดบ่ลงอยู่
นั่งแบบไหนเอา
โอ้ย
เอาเอา
ไปโทษคนนั่งพิงว่าสั่น
นั่งแบบไหนเอานั่งแบบไหน
ถ้าผมเป็นสร้างบอกผมทุบมือนี่เปลี่ยนมือนี่เลยเอาใจเจ้าของบ้านนะว่าแม่นหยังดอก
ไหนนั่งแบบไหนนั่งแบบไหน
เอาสวยก็ตุ๊กตา
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ